กับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมว่าคุ้มนะ อ่ะหน้าจอหลังมีมาพร้อมให้ความบันเทิงกับคนที่นั่งรถไปด้วย มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ดาวน์แค่เจ็ดบาท เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผมถ้าเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้ มีเซลล์มีแอดมินคอยติดคอยให้บริการอยู่ตลอดเวลานะครับ ฮู้ อากาศดีป่ะผมนั่งทำอะไรเนี่ยลุกไปรีวิวไปถ่ายเร็วดิ อากาศกำลังดีเลยเหวินพาพี่เรารีวิวตากแดดทุกวันเลย
เออพี่พี่จะไปรีวิวตากแดดนี่แต่แต่พี่ไม่เอากุญแจรถไปเหรอ
ก็ลืมโอ้ลืมไม่ใช่ลืมแต่กุญแจรถนะฮะ
แม่เหมือนไม่ได้เตรียมไว้เลย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมเจอกับเจ๋งอีกแล้วเดี๋ยววันนี้เจ๋งจะพามาดู Isuzu Mu X คนพัน X เท่านั้นที่ชอบ สุดยอดสุดยอดไปครับมาเป็นไงเป็นไงสำหรับวันนี้เจ๋งจะพามาดูกับอ่า Isuzu Mu X เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับผมรถปี ห้าเก้า หรือ สองพันสิบหก นั่นเองคันนี้เป็นเกียร์ โฟร์ ยู ด้วยนะครับผมอ่า มาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันอ้าวยังไม่เปิด รอแป๊บหนึ่งมา เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันแล้วก็ดูภายนอกภายในโดยรวมของรถคันนี้นะฮะนะครับค่อยๆดูช้าๆนะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาแน่นอนอ่ะดูดูได้เลยนะครับผมความเนียนความกริบของหน้าห้องเครื่องนะฮะเรามีแต่รถคุณภาพมาอยู่แล้วนะผมบอกให้คันนี้ปี สองพันสิบหก แล้วเป็นตัว โฟร์ ยู ด้วย
พี่เอ็กนี่นานๆทีมีเข้ามาเนาะพี่
ใช่ครับผมนี่มีมาสองคันสามคันก็ไปแล้วจะเหลือตัวนี้นะผู้ชมนะถ้าอยากได้ผมบอกเลยว่ารีบมาจับมาจองเลยข้างหน้าอ่ามีไฟโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยสวยงามนะครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมตัดกันแบบดุดันสุดๆผมละอย่างชอบเลยดูแล้วโคตรเท่อ่ะมาฟังราคากันเลยดีกว่าสำหรับราคาเงินสดคันนี้นะครับอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทรับรถ Mu X กลับบ้านอ่ะได้เกียร์ โฟร์ วิว ด้วยครับขี่สบายเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ใหญ่ ดุดันก่อนจะดูภายในเดี๋ยวมาฟังราคาเงินผ่อนกันครับเงินผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปีนั่นเองนะครับอ่าผ่อนก็โอเคนะผมว่าแล้วก็ดาวแค่เจ็ดบาทเองอ่าแถมฟรีประกันภัยพรบค่าจัดค่าโอนมีบริการส่งรถถึงบ้านด้วยพี่เป็นเบาะหนังสวยงามนะครับผมหน้าคอนโซลยังเป็นตัวเดิมอยู่นะยังเป็นตัวเก่าอยู่อืม อ่าลำโพง Kenwood นะครับผมอ๋อ Kenwood ลำโพง Kenwood นะครับเรียบร้อยทั้งสี่ด้าน รับรองว่าเครื่องเสียงนี่กระหึ่มตุ้มตั้มตุ้มตั้มแน่นอนดีจริงมาดูข้างในข้างหลังนะครับผม อ่า เบาะหลังเรียบเนียนหนังตึงๆนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยกับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมว่าคุ้มนะอ่า แล้วดูดิคุณได้ลดราคาคุณภาพไปขนาดนี้แล้วแบบหืมสุดจริงเปิดยังไงวะโอ้เปิดตรงนี้
ข้างพี่
เปิดยังไงอีกอะ
ดึงขึ้นเลยพี่
อ๋อมันมันมีตัวนี่ไงนี่ไงอ่า เป็นไงครับผม อ่าพับเบาะลงไป พับเบาะลงไป เวลาออกไปกับครอบครัวออกทริปนะฮะเป็นไงครับ
พับเป็นที่นอนได้เลยนะนี่พี่
สบายผมบอกเลยว่าสบายแล้วนอนสบายเลยสบายจนไม่อยากจะตื่นเลยแหละครับ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เลยดีกว่าครับผมอ่า สำหรับเลขไมล์คันนี้นะฮะ ไหนดูซิเป็นยังไงสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง กิโลครับผมเจ๋งจัดว่าโดนฮะเจ๋งจัดว่าโดน บอกเลยอ่า ห <coughs> น้าจอของ Kenwood นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะฮะปรับเสียงเพิ่มเสียงอ่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เปิดแอร์เย็นฟังฉ่ำนะครับระบบในร้านรถใช้งานได้ดี อ่ะหน้าจอหลังมีมาพร้อมให้ความบันเทิงกับคนที่นั่งรถไปด้วยนี่มาให้เรียบร้อยนานๆเข้ามาที่ MU-X ราคาโคตรดี หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทแปดสิบสี่งวดเจ็ดปีนั่นเองเออแล้วก็ดาวแค่เจ็ดบาทเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผมทักเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้มีเซลล์มีแอดมินคอยติดคอยให้บริการอยู่ตลอดเวลานะครับเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็รถของเราไม่ได้มีมาแค่นี้นะดูเป็นไงนี่คืออาณาจักรมังกรครับผม
เออได้ข่าวว่ามี Civic ตัว เอฟ อี เข้ามาด้วย
มีเดี๋ยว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 เอามาให้ดูอีกรอบนึงสีฟ้าโคตรสวยผมอยากจะบอกสวยจัดสวยแบบหืมสีเดี๋ยวผมเอามาให้ดูคลิปหน้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดีกว่าเนาะพี่
ได้ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ชมที่ติดตามมากครับผมเดี๋ยวผมต้องไปก่อนแล้วนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมวันนี้ไปก่อนครับมังกรดาวเจ็ดบาทเจ๋งกันไปแล้วฮะ